สวัสดีตอนเช้านะครับ ลูกค้าที่น่ารักแล้วก็ FC ที่น่ารักของพี่ต่ายนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายไปแทบจะทั้งอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยโอ้โหไม่มีไม่สบายนะ ยังไงก็ อากาศเปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าเข้าปลายฝนต้นหนาวเนาะ รักษาสุขภาพกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะ ลืมบอกนะ ก็ตอนนี้เป็นลานจอดนะครับรถค่อนข้างจะโล่งเลยนะ เพราะว่ามีการขายออกไปจนหมดแล้วเนี่ย ก็เหลืออยู่ น่าจะเหลืออยู่แค่ 5 คันก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือก รถไปโชว์จอดด้านหน้ากันนะครับ โดยรถที่ จอดทั้งหมดเนี่ยมีลูกค้าแล้วนะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็นของพี่ต่ายนั่นเองก็ลูกค้าจะรับวันที่ 9 เดือนหน้านะครับ สัญญาผ่านเรียบร้อยคันนั้นก็ของพี่ต่ายเช่นเดียวกันคันหลังนู้นของพี่ต่ายเช่นเดียวกันโอ้ขายดีจังเลยหัวล้านนี่ <laughs> อ่ะ เจ้าตัว CAB4 Highlander 1.9 X Series นะครับ 1.9 เกียร์อัตโนมัตินะคันนี้ราคา 1,24,000 บาทนั่นเองก็ รวมสีขาวมุกโดรไมต์แล้วเรียบร้อยนะ สำหรับคนที่ เลือกใช้เจ้าตัว X Series นะครับข้อดีก็คือชุดแต่งเนี่ยคุณได้ไปจากโรงงานเลยรวมถึงดีไซน์นะครับพวกกระจังหน้าหรือแม้แต่กระทั่งสีต่างๆเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจนนะครับโดยเจ้าตัว X Series นะครับจะเน้นเป็นสีดำสีแดงนะครับเพื่อให้อารมณ์ที่สปอร์ตนะครับถูกเติมเต็มไปมากยิ่งขึ้นเอ๊ะ <laughs> เพื่อเติมเต็มอารมณ์ที่สปอร์ตนั่นเองนะครับสีดำสีแดงนี่ ชุดสเกิร์ตมีมาให้แล้วก็ตัวล้อแม็กนะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก18 นิ้วบันไดข้างมีมาให้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเจ้าตัว X Series นะครับที่จะได้โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือเจ้าตัวชุด sport bar ด้านหลังนั่นเอง เป็นสี two-tone นะครับทุกคนโดยจะเป็นสีตัวรถตัดกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองถ้าเป็นสีขาวก็อาจจะเห็นได้ค่อนข้าง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับกลมกลืนแต่ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่กันชนท้ายมีมาให้ไฟท้าย LED นะครับ สังขะนะครับลูกค้าจากสังขะสุรินทร์นั่นเองเดี๋ยวรอลูกค้าโอนเงินแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งรถลูกค้าที่บ้านกัน คันนี้ก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดถ้าพี่จ่ายจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นลูกค้าจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะโอ้ยต้องขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ที่เอ็นดูหัวล้านมากๆเลยช่วงนี้นะครับ <laughs> <laughs> แล้วก็ในส่วนของคันนี้ เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ ราคา 982,000 บาท ตัวนี้เป็นยูโร 5 แล้วนะ ไฟหน้าก็จะได้เหมือนเจ้าตัว X Series เลย X Series เลยนะครับ ไฟหน้าเหมือนกัน ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับเพียงแตกต่างแค่ว่าตัว X Series เขาจะมีสเกิร์ตมาให้ ตัวนี้เขาจะไม่มีสเกิร์ตมาให้นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายเรียกได้ว่าคู่คี่สูสีกันเข้ามาเลย เพราะว่าออปชันของเจ้า 2 ตัวนี้ถือว่ามันทับมันซ้อนกันมากๆเลย คันนี้ 820,000 982,000 บาทเนาะ ไม่มีชุดสเกิร์ตนะครับ แต่ว่าคันนู้น 124,000 บาท มีชุดสเกิร์ตนะครับ กุญแจ push start ตัวนี้จะไม่มี แต่เพิ่มไปพูดง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆ เจ้าตัว X Series เนี่ย ก็มีการเอาเจ้าตัวเกรด Z นี่แหละนะครับ ไป modify ไปอัปเกรด เห็นไหมล้อแม็กขนาดเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น 265 60 18 นั่นเอง เป็นยาง Bridgestone พวกช่วงล่างเหมือนกันหมดนะครับ ระบบความปลอดภัย 2 รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ออกตัวในทางลื่นทางลาดชัน ถ้าเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติมีมาให้เลย หล่อมากๆเลยนะครับ กระจังหน้าใหม่ X Series นะครับ ไม่มีเทาแลมโบนะ จะมีเฉพาะตัว 4 ประตูอ่ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถยนต์นั่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าขายดีตลอดกาล ตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห มาเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้าตัว m i X โดยเฉพาะรุ่น Active นะครับ ขายดีนะครับ แต่ว่าตัวที่เราเห็นไม่ใช่ Active นะครับ มันเป็นเจ้าตัว Elegant นั่นเอง 1,441,000 บาท แล้วก็พี่ต่ายมีการรับจองลูกค้าจากเกาหลีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวรีบตามผลไฟแนนซ์ให้นะ MU-X นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Elegant เราจะได้อะไรจากเขาไปบ้างนะครับ อันดับแรกเลยหน้าตาของเขาเนี่ยบอกเลยเข้มสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าที่จะเป็น LED นะ เมียส่งอะไรมาแต่เช้า เดี๋ยวระเบิด ขยันส่งแต่เช้าอย่างนี้7 โมงมันส่งมาแล้ว ชุดไฟหน้าแบบ LED ตัวนี้ปรับระดับอัตโนมัตินะครับทุกคนแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเอง มีเซ็นเซอร์ให้นะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัว Elegant ได้มาในปี 2025 นะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนวัตถุจากทางด้านหลังนั่นเองนะ ก็จะแจ้งไปที่หน้าจอของเรานะครับ หน้าจอ 9 นิ้วนะเวลาที่เราถอยจอดนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กได้ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับราวเหล็กหลังคามีมาให้ เบาะภายในนะครับ เบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังในโทนสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองสำหรับเจ้าตัว X Series คันนี้ ความปลอดภัยนะครับ แน่นอนแหละ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ มีให้ ABS นะครับ ป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัวนะครับ เห็นมี ไปเจอที่ไหนนะเขาบอกว่า อีซูซุ ออกตัวท้ายปัดมี TCS นะแต่ท้ายปัดโอ้อันนี้ยากเลยนะครับเคยลองแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันลื่นเนี่ย รถเขาจะตัดกำลังให้เลยนะครับถ้าไฟตัว T ตัว S ตัว C โชว์เนี่ยก็คือตัวนั้นเหยียบคันเร่งไม่ออกเลยนะครับตัดกำลังเครื่องยนต์แล้วก็เบรกด้วย ตัว ขอบกระจกนะครับจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรามีให้ดูกันนะครับส่วน ที่จอดอยู่ด้านหลังมันก็จะเป็นคู่แข่งกันโดยปริยายนะสำหรับเจ้า2คันนี้นั่นก็คือเจ้าตัวเกรด L นะครับกับเจ้าตัว X Series Speed เอาจริงก็คือเอาตัว L นั่นแหละมาทำ X Series นะครับใส่ชุดสเกิร์ตเข้าไปข้อดีของการเลือก X Series ก็อย่างที่พี่ต่ายบอกไปตอนต้นคลิปคือนะครับเราได้ชุดแต่งจากโรงงานนะครับทุกอย่างมีการรับประกันมีการการันตีให้นะครับไม่ถูกรับประกันนั่นเองไม่ถูกตัดรับประกันนั่นเอง นะหลายๆท่านก็บอกว่า เอาตัวชุดสเกิร์ตข้างนอกไปใส่ก็ได้ใส่ได้แต่มันก็ไม่เหมือนนะครับ มันเหมือนแต่มันก็ไม่สวยเท่ามันก็ไม่เนียบเท่า อันเนี้ยตัวแท้ อย่างหล่อ ตัว X Series นะครับตัวนี้4ประตูก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกค้าจะรับวันไหน ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นถ้าใครอยากดู X Series ตอนนี้ก็เข้ามาเลยเข้ามานะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นตัวเกรด L 832,000 บาท เดี๋ยวไปส่ง สังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์หน้าตาเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่ตัวสีของกระจังหน้าแค่นั้นเองแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตไม่มีมาให้ โอเคเดี๋ยวเตรียมเอารถไปโชว์ดีกว่านะครับก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เสียงยังไม่มาทียังไม่มาเต็มระบบ